อ๋อโอเคอันนี้เล้าใจกว่าใช่ไหม
ไอ้เหี้ยต้องไม่มีกันม้าเหรอเราอ่ะไม่มีม้า <laughs> ม้ามันรอออกอยู่เรียกว่า
มีเดี๋ยวสลับให้แป๊บนึง
ชอบยัดรู นี่มันตีชายโฉดนี่ว่ะ
ผู้นี่บัญชากูกลัวไม้เสียงสั่นเลย
ชอบระเบิด
ธนูโง่
เออเอาเลย
ไปแล้วนี่มันไปหมดแล้ว
เอาไป
เอาเลย
เป็นธนูโง่
อ่านโอ้
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ธนูไอ้ควาย
เอามา
เล่นไปอีก เจอกู
โอ้ยเหี้ยพิษมันโคตรแรงเลยว่ะยูมิเหี้ย
ตกแล้วล่วงแล้ว
หอกพิษแม่ง
ตอนนี้ผมแปลงร่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ผมรอข้าวอย่างเดียวแล้วตอนนี้
ให้ไว้ก่อนนี้เพราะไม่งั้นพี่อูจะระเบิดอูจะระเบิดไปแล้วอีกนึง เซ่
พี่เอกผมจะเอาแล้วนะผมจะเอาแล้วนะเปิดวันนี้ต้องเกิดวันนี้ต้องเกิดเอ้ย เกิดแน่นอนวันนี้
แซ่บบอกเลย
เจ็บแซ่บ บอกเลย
แซ่บพวกกูแซ่บนะ
แซ่บแน่นอน ทุบลงดิน
ได้ยังไงวะ
แซ่บแซ่บ
โอ้ยตาว่าเวา
ขอบคุณครับที่ชนให้
มันหนีไปแล้วยูมิ
ไม่ยอมหรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ยูมิ
ไปข้างล่างเหรอ
ไม่ยอมยูมิ
แซ่บเลยว่าแซ่บแล้วก็แซ่บนะ
โอ้ข้างล่างธนูไม่แซ่บข้างล่างมีธนู
แซ่บสิวะในกูมาแล้วไม่แซ่บได้ไง
อย่าไม่มีชาร์จมา
แซ่บตรงนี้แซ่บ
ไปตามมาอยู่ เอาที่นี่ก่อน
แซ่บ
พวกนี้
ไอ้เหี้ย
เอาที่นี่ก่อนที่นี่ก่อนที่นี่ที่นี่มันเดี๋ยวมันลำเดี๋ยวมันลำมันลำไปไม่ได้แล้วอีกเหี้ยไปตัวมัน ต้องการรับเวลาตายแล้วตัวจีตัวนี้
อ้าวมันหนีได้ว่ะยูมิ
ไม่ยอม นี่ไงมึงตายแบบกูเลยสัส
เออมาอย่า โอ้ยโล่มาโล่มาแซ่บแซ่บหน่อยโอ้แซ่บ
โคตรแซ่บเลย
โอ้ยผมแซ่บมากเลยพี่สวยสวยสวยแซ่บแซ่บทุบลงพื้นเอ้ยวันนี้กูจะเกิดวันนี้กูจะเกิดแล้ว
เอายับเลยว่ะ
เฮ้ยไม่มาเอาไอ้ไข่ไอ้สปอนเซอร์นั่น